โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน ทุกทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะฮะก็อยู่ผมเช่นเคยนะฮะกับช่อง Sakura นะฮะวันนี้เราก็จะมาสุ่มแพ็ค ยูเวนตุสนะฮะขอสุ่มแค่แพ็คเดียวนะฮะแพ็คนั้นผมไม่ค่อยอยากได้นะครับแพ็คอาร์เซนอลโรมาอะไรพวกนี้นะครับ ได้โรนัลโดหรือว่า ใครก็ได้อะครับ อืม หรือว่า ผมอยากได้ตำแหน่งแบ็คนะ ทีมผมขาดตำแหน่งแบ็คมาเลย แต่ว่า โรนัลโดตอนนี้ผมมีสองเวอร์ชันแล้วไง เออ ก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มอะไรนะ โรนัลโดนะฮะ นี่โรนัลโด แล้วก็ นี่อะไรเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะโหดอยู่นะ ผมจะได้คนนี้ด้วยนะครับ เอ่อ โรนัลโดกับคนนี้นะฮะ เออโรนัลโดกับคนนี้ คนนี้ใครก็ได้ครับ ต้องการครับ ก็เราไปสุ่มกันเลยครับผม เราไม่ต้องมีสูตรครับ สุ่มไปปกติปกตรงปกตินะครับ เออ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับผม มาแล้วจังหวะนี้เท้าด้านซ้าย รองเท้าสตั๊ดสีฟ้าเบอร์สามสิบสามใช่ไหมวะ ไม่น่าใช่แต่คง แต่ก็ดีอะเออดีกว่าแบบไม่ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ อ๋อก็จะว่าใช้ได้อยู่ นะครับ เรามาสุ่มอีกสักสองครั้งขออย่าซ้ำครับ ตัวนี้ขอสูตรครับกดหนึ่งครั้ง แล้วก็สองครั้ง และก็สามครั้งนะฮะ ก็แล้วก็ เลื่อนเลื่อนลงขึ้นประมาณนี้นะฮะ แล้วกดไป กดห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า ไปครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ต้องได้แล้วป่ะ คือขออย่าซ้ำ เฮ้ย อย่าซ้ำ เฮ้ย อย่าว่าซ้ำเถอะ โอ้ยนี่ เกือบ เกือบซ้ำแล้ว เกือบซ้ำแล้ว ยีดใครวะเนี่ย เราไม่ค่อยรู้จักนักเตะยูเวนตุสกันครับ ซี เอ็ม เอฟ ก็ดีกว่าไม่ซ้ำอะครับ คนดู คือ เราไม่ต้องไปสูตรแล้วครับตอนนี้ ไปเลยครับ ขอครับ ขอขอแล้วครับ เออ แบ็คผมผมขอละครับผม ผมต้องการ แบ็ค ทางด้านขวาโรนัลโด เบอร์แปด โอ้ ไม่ใช่โรนัลโด เอ้ย ไม่ใช่ มันคงไม่ใช่แบ็คหรอกมั้ง เบอร์แปดเนี่ย ซี เอ็ม เอฟ เป็นแบบว่าดีอยู่เดี๋ยวนะ เรามาสุ่มอีกผมผมอยากได้ครับอืม แบ็คครับ หรือว่าอะไรเนี่ย อะไรวะลากาเซตเออลากาเซตก็ถือว่าโหดอยู่นะ หรือว่าเรามาดูโรม่ากันดีครับว่า แพ็คอะไรน่าจะเปิดดีนะฮะ โรม่าโอ้บอลทองแต่แบ็คเยอะนะสองตัว เรามาดูที่ อะไรมาเนี่ยจำไม่ได้ โอ้ แต่ว่าแบ็คเยอะแต่บอลทองก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็นี่ดูดิ แบ็คเยอะแต่บอลทองก็มี นะฮะ ผมว่าสุ่มที่คุ้มก็น่าจะเป็น เนี่ยครับเอออาร์เซนอลน่าจะรู้จัก สักสองครั้ง น่าจะได้เฮ้ยสามครั้งพอแล้วน่าจะไปรับทองได้มันน่าจะมีทองให้เรารับมั้ง สักหนึ่งครั้งนะ ไปครับจังหวะนี้ไปที่อังกฤษแล้วครับก็จะไปอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ทางด้านซ้าย ซาก้า ใช่ไหมเบอร์เจ็ดน่าจะใช่ ซาก้าหรือเปเป้วะเปเป้ดิเออ เออซาก้าอันแหละถึงแล้ว เฮ้ยซาก้าก็ถือว่าโหดนะครับ เฮ้ยจะไปใช้อยู่จะไปใช้ได้อยู่ ขอผู้รักษาประตูก็ได้ครับ เอ่อลีโอเฮ้ยไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปครับจังหวะนี้ขอใครก็ได้ที่ดีๆไม่ใช่บอลทอง นะครับ หรือใครก็ได้ ทางด้านซ้ายแต่ไม่ผิวสีครับจังหวะนี้ เบอร์สามแบ็คขอแบ็คครับแบ็คเดอะแบ็ค เซนเตอร์แบ็ค เซนเตอร์แบ็คแบ็ค โอ แอล บี มันก็แบ็คนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปดูเอ่อทองก่อนว่ามันมีทองให้เก็บป่ะเฮ้ยขึ้นครับตรงนี้นึงครับผมว่าไม่ได้ นั่นแหละครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไป